เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่จากการทำงานหรือการลงทุนแบบระยะยาวเรื่องของการงานมีเกณฑ์เดินทางชีพจรลงเท้าเพราะเรื่องของการทำงานซึ่งถือว่าจะดีมากๆหากงานที่คุณทำจะมีความเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็จะปังแบบสุดจุดไม่อยู่เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกันบ้างจนทำให้ห่างเหินกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานและหน้าที่เป็นหลักส่วนคนโสดยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมกับการมีความรักในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินตอนนี้การเงินของคุณมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดสายเพราะฉะนั้นแล้วทั้งงานหลักและงานเสริมเข้ามาเต็มไปหมดเรื่องของการงานการงานก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันแต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะงานที่ถาโถมเข้ามาในช่วงนี้มากเกินคาดท้ายก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดไว้ทุกอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักสำหรับคู่ที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มเข้าใจและกลับกลายมาคุยกันมากขึ้นส่วนคนโสดยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาคุยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินดวงชะตาขาขึ้นไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งไหนก็เป็นกำลี้กำไลไปหมด กลายเป็นเงินทองเสียทั้งนั้นเรื่องของการงานคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถของคุณมากแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็สนุกมากเช่นเดียวกันเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นช่วงเปราะบางกับคำพูดคำจาของแต่ละคนก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผลจะดีที่สุดส่วนคนโสดตอนนี้โลกยังไม่พร้อมที่จะเหวี่ยงใครเข้ามาให้คุณตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินดวงดีการงานดีมากเงินไหลเข้ามารัวๆเรื่องของการงานช่วงนี้การงานเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นความสำเร็จก็เริ่มปรากฏเห็นชัดขึ้นมาทำให้ใจของคุณฟูฟ่องได้อย่างมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันได้ก็จะยิ่งรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนต่างเชื้อชาติและต่างศาสนาในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินจัดว่าดีมากจะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เข้ามาอย่างกระทันหันเรื่องของการงานในช่วงนี้จัดว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นไม่ค่อยมีปัญหาใดๆมากวนใจเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างเร่งสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเต็มที่ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนดี คนขยันแถมศีลเสมอกันอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาเยอะมาก แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะหมดไปกับเรื่องบ้านและคนในครอบครัว ของการงานการงานดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ยิ่งใครทำอาชีพหลายอาชีพก็ปังมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักเริ่มรู้สึกถึงช่องว่างระหว่างความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิม รีบหันหน้าปรับความเข้าใจกันทุกอย่างก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้เงินไหลเวียนเดินสะพัดมาก แต่แนวโน้มจะไหลออกมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานการงานค่อนข้างหนักหน่วง งานช่วงนี้จะสูบพลังชีวิตของคุณมากพอสมควร ขอให้คุณต่อสู้ อีกสักพักงานก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น และทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คอยดูแลให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงของเวลาชีวิต ส่วนคนโสดมีโอกาสได้สละโสดกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาในเร็ววันนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ